สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผม ไอเฟิร์สไก่ย่างแมนนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเรือฟาร์มหลายๆแบบนะฮะ ก่อนอื่นเลยถ้าใครมีบล็อกทองเนี่ย ให้เอาขึ้นมาสร้างเลยนะฮะ ควรจะเป็นอะไรที่ very good มาก ขอหาก่อนเลย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เอ้ยบล็อกทองอยู่ไหน เอ้ยยูยูเจอแล้วบล็อกทองมีอยู่ประมาณนี้สามร้อยบล็อก ให้ทำการสร้างบล็อกทองอย่างนี้นะ แล้วก็ทำอย่างนี้ ไปสี่บล็อก แล้วจะติดในตัดหรือว่าเจ็ดก็ได้ แต่ห้ามติดในตัดเกินหนึ่งอันนะ แล้วบล็อกอะไรก็ได้ที่ต้องใส่เอาไว้กลางๆจริงๆมันควรใส่ไว้อย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดมันไปจะทะลุพื้น โอเค ไม่ใช่อันนี้ เฮ้ย เอามาฝากกดติดตามผมด้วยนะจะใส่เป็นหอกอันนี้ก็ได้นะ คือจริงๆไอเรือเนี่ยครับ มันต้องใช้หอกสองอันนี้นะ เป็นหอกมังกรที่ทำมาได้จากกิจกรรมกับหอกเติมอะนี่สามมัน อันไหนก็ได้หอกเติมหรือหอกจากกิจกรรมหอกมังกรนี่สองอันนี้ แต่ห้ามใช้หอกอันนี้นะฮะ นี่ห้ามใช้หอกอันนี้ หอกที่มันเปิดได้จากกล่อง เพราะว่ามันจะติดติดไม่ถาวร เพราะว่าเรือนี้มันต้องใช้หอกที่ยิงไปแล้วมันต้องติดถาวรเท่านั้น แต่นี่จะติดแค่สามสิบปี ผมเลยไม่แนะนำให้ใช้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาหอกมา หรือเราไม่มีหอกแม้สักแม้สักอันทั้งเติมทั้งกิจกรรม แล้วเรามีอันเนี้ย เราไม่ต้องใช้ครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องเอาอันนี้มาไปพ่นไว้ทั้งด้านหลังด้านหน้า แล้วก็วางบล็อกกอไว้สองบล็อกนะ เมื่อกี้ย่าผมโทรมา เอ้ยไม่ไม่ไม่บล็อกกาวไม่ใช้บล็อกกาวไม่ใช้ ใส่ลูกโป่งไว้ ใครมีลูกโป่งเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น แต่ถ้าเกิดมีลูกโป่งครบทั้งจำนวนที่ผมวางเนี่ย ให้วางไปเลย วางรอบๆอย่างนี้ แล้วเก้าอี้บังคับ เดี๋ยวผมขอ save ก่อน เอิ่ม เดี๋ยวเรือนี้ save เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมารีวิวไอเรือนี้นะ เค สอง จี สี่ สี่ ที่ผมสร้างไว้เป็นปีแล้ว นี่ แล้วก็บังคับให้มันหมุนไปด้านหน้าอย่างนี้ก่อน อ๋อ นั่น นั่นมันคนทำบั๊ก เออ เดี๋ยวผมสอนทำบั๊กนะ คลิปหน้า จริงๆคลิปนี้ กายจะสอนทำบั๊กตัวเรือ แล้วก็ มันก็จะพุ่งไปไม่ครบ แต่ว่าต้องอยู่ที่การบังคับของคนด้วย แต่ถ้าเกิดเราอยู่สีขาวมันก็จะบังคับได้เอง ถ้าเกิดมันเปิดไอพ่นไปมันก็จะพุ่งไปด้านหน้าเลยถ้าอยู่สีขาว แต่ผมอยู่สีเขียวมันเลยบังคับยาก ถ้าเกิดใครบังคับเก่งก็สามารถใช้ไอ้เจ้าเรือนี้ ฟาร์มได้เด้อ เข้าใจป่ะ และอีกเรือหนึ่งที่ผม จะพาฟาร์มก็คือ ไอ้เรือนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกไม้ เดี๋ยวผมต่ออย่างเงี้ยจะบล็อกไม้อย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำบั๊ก ให้ต่อ จำนวนนี้ จำนวน ด้านละเท่าไหร่เลย นั่นผมไม่พูด เดี๋ยวดูเท่ากัน โอเคเท่ากัน จะใช้บล็อกทองก็ได้แต่ว่าบล็อกไม้มันจะเบา ผมเลยแนะนำไม่ใช้ และให้เราเนี่ย ตรงลบ และเราพยายามต่อต่อตรงกลางยังไงก็ได้ให้มัน ทะลุนะฮะ เพื่อให้ติดกาว ผมเจาะตรงกลาง ใช่ใช่ ก็วางออกไม้ไปตรงกลาง แล้วก็ บล็อกกาว ไว้ด้านล่าง โอ้ยเนาะ ต่อยังไงก็ได้ ให้มันติดหนึบที่สุดอะสองบล็อกต่ออย่างนี้ แล้วก็ทำ แล้วก็ ทำการไปที่บล็อกนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ แล้วก็ลบไอ้เสานี่ออก ใส่บล็อกอะไรก็ได้ตามใจตัวเองตรงกัน นี่ อย่างนี้ แต่ว่าเรือนี้มันจะดูคล้ายๆแต่ใครอยากให้มันสวยก็ เอาบล็อกมาตกแต่งก็ได้อันนี้ผมไม่ได้เติม ได้มาจาก ทำ อะไรวะมันเรียกว่าอะไร ทำมาจากภารกิจที่เขา มีให้ทำนะ ผมน่ะเลยทำแล้วก็ไปเก็บแล้วก็ได้มาสามสิบบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนทำบั๊กแล้วก็ สอนหา บล็อกอันนี้ด้วยนะฮะ ที่ผมวางอย่างนี้จริงๆมันไม่เกี่ยวแต่ว่าผมแค่เอามาตกแต่ง ตกแต่งไปงั้นแหละ ได้ได้สวยๆ ขั้นต่อไป ให้เราเอาบล็อกทรายวาง วางหลังนะวางหลัง แต่ ต้องเอาติดกับตรงนี้ต้องติดกับ ถ้าเกิด จริงๆไอ้บล็อกบล็อกด้านข้างเนี่ยก็ต้องวางมันเกี่ยวจริงๆ ผมพูดเล่นที่มัน พูดว่ามันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวมันต้องเอาติดกับบล็อกด้านหลังเลย เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเราต้องเอามาทำเสานี่ เนี่ย ทำอย่างเงี้ย ให้ต่อ ชิดกับมันนี่ ต้องลงไปนิดนึง ว่ายเนาะ แต่ว่าจะเป็นเรือที่ ต้องใช้เจ็ตนะ มันจะใช้เจ็ตแต่ว่าสิ่งที่มันเอาควบคุมคือบล็อกกาว ถ้าใครมีเจ็ตเยอะก็ ใส่ได้เยอะเลย ใส่ไว้อย่างนี้ และ ต่อ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเอาเก้าอี้มาวาง แล้วก็ให้ทำการลบบล็อกกาวด้านล่างให้หมดเลย จะมาเซฟเรือนะ และเข้าไปนั่งตรงเก้าอี้นะ ตรงวางเสาเพิ่มก่อนไม่ใช่ มันต้องเอาทะลุตัวไว้เอง อย่างนี้ แป๊บเซฟใหม่ โอเคมันติดกับตัวแล้วล่ะ แล้วทำการ เอาบล็อกกาวเนี่ย บังคับเลยสองบล็อก แล้วก็กดเริ่มเกม แล้วก็ทำการเพิ่มเจ็ด ตรงนี้ มันจะไปขึ้น แต่ว่าจะบังคับ โอ้ บอก เรา โอ้ พังไม่น่าจะซ่อม ถ้าถ้าเกิดเรากระโดด ถ้าเรากระโดดไม่ได้ ไม่ลงมาแล้วเราก็ บางบล็อก แต่ว่าบางทีมัน อย่านะ เจ็ตอีกอันหนึ่งอย่าพังเด้อ พังนี่ช่วย แต่ห้ามไม่เจอด่านนี้ ช่วยเลี้ยวช่วยเลี้ยว มา แต่ว่าเรายังบังคับได้อยู่ มีคนทำบั๊ก ผมฆ่าตัวตายเลยเพราะเจ็ตพัง ถ้าจะพังแล้วเราฆ่าตัวตาย ถ้าเกิดใคร อยากได้ตังค์เพิ่มก็ถ้ามันยังเหลือบล็อกกาวอยู่นะ ก็ขี่ก็บังคับ ไปต่อได้เลย แต่ว่าใครที่ จะไปเริ่มต้นใหม่ ก็ฆ่าตัวตายแล้วก็เสกใหม่ ทำตามนี้นะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ อย่าลืมช่องใหม่ของผมด้วย ช่องชื่อว่าไอเฟิร์สไก่ย่างแมนนะฮะ บายบายครับท่านผู้ชม